ที่ผ่านมา 2-3 ปีตั้งแต่โควิด 2563 2564 จนถึงปีนี้ 2565 เนี่ยปรากฏการณ์หนึ่งที่เห็นจากการทำงานนะครับก็คือ ตัวธุรกิจครอบครัว พาเหรดกันเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นจำนวนมากนะวันนี้เนี่ยตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มีบริษัทจดทะเบียนในเซ็ตก็500กว่าบริษัทใน MAI ก็100กว่ารวมๆก็ร่วม800บริษัทในแต่ละปีเนี่ยเท่าที่ผมจำได้ทำงานเรื่อง IPO มา หลายปีนะครับ 5-6 ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยไล่มาสมัยก่อนตั้งแต่ปี 57 ที่ หุ้นสปา SPA เข้าตลาดหลักทรัพย์นะฮะ เป็นสปาใครคุ้นเคยกับสปาจะได้ยินคำว่า Let's Relax นะฮะอันนี้ก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ปี 57 นะครับแล้วก็เป็นสปารายแรกของ ประเทศไทยในตลาดหลักทรัพย์ไทยก็ไม่รู้ว่าจะจัดอยู่หมวดหมู่ไหนโรงแรมก็ไม่ใช่ เรื่องของ wellness ก็ไม่เชิงไม่รู้จะจัดหมวดไหนก็จัดไปอยู่ในหมวดนวัตกรรมนะครับเป็น innovation สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แล้วธุรกิจอื่นๆที่เป็นธุรกิจครอบครัว อย่างเช่น Healthland เขาก็น่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ก็ยังไม่ได้เข้านะครับ ดังนั้นสปาหรือ Let's Relax ก็เป็นรายแรกใครที่เป็นรายแรกจะได้เปรียบ จะทำให้คนอื่นต้องเดินตาม แนวทางนี้เพราะว่าทั้ง regulator คือกลต.และตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็รู้ละนะครับว่าธุรกิจสปาเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นคำถามคือธุรกิจของคุณมีดีอะไรคุณมีของ หรือไม่ในธุรกิจของคุณที่จะนำมา ขายของให้กับนักลงทุน เขาสนใจมาลงทุนในธุรกิจของคุณเวลาจะ IPO ดังนั้นเวลาเราพูดถึง ของดีในบริษัทที่จะ IPO เนี่ย เราไม่ได้พูดถึงของดีที่อยู่ใน งบดุลเหมือนสมัยก่อนอีกแล้วงบดุลในสมัยก่อนเนี่ยเวลาบริษัทจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เขาเน้นงบดุลที่หนาหนักที่ดินเยอะๆทรัพย์สินเยอะๆปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันไปเน้นในเรื่องของงบกำไรขาดทุน เรื่องความสามารถในการ ทำกำไรนะครับ เรื่องของ profitability เรื่องของการจัดการเรื่องต้นทุนเรื่องของคนคนไม่ต้องเยอะบางบริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเน้นแพลตฟอร์มเน้นซอฟต์แวร์ นะฮะเน้นธุรกิจที่เป็น asset light company คือเบาบางมากๆเลยไม่จำเป็นต้องมี โรงงานอะไรที่หนาหนักนะเพราะว่าไปจ้างคนอื่นผลิตได้นะครับถ้าตัวเองมีแบรนด์มีสูตรการผลิตมี เครื่องหมายการค้าของตัวเองดังนั้นถ้าเรามาไล่เรียงกันดูเราก็จะพอเห็นภาพได้ว่าธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นบริษัทจดทะเบียน มีของดีหลายๆอย่างเช่นมีแบรนด์มีเครื่องหมายการค้า มีเครื่องหมายบริการ การมีแบรนด์แบบนี้มันทำให้สร้าง margin สร้าง value ได้ โดยที่มันมองไม่เห็นต่างจากธุรกิจที่ไม่มีแบรนด์แต่รับจ้างผลิต OEM ทำอย่างไรที่จะทำให้ความสามารถในการทำกำไรมันสูงขึ้น จะไปโยงเรื่องราคาหุ้นด้วย ของดีที่บอกว่ามีของ พอที่จะไปจูงใจนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนเนี่ยนอกจากแบรนด์แล้วก็เป็นเรื่องของสินค้าท่านต้องดีด้วยนะครับ สินค้าที่ต้องดีเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากลุ่มที่เป็น ยา pharmacy นะ ส่วนที่เป็น medical device นะในช่วงโควิด 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ราคาดีเชียวนะครับ อาหารเสริมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เราเห็น ในตลาดหลักทรัพย์จะมีธุรกิจที่เพิ่งเข้าไปได้ไม่เกิน 5 ปีเนี่ย RBF เนี่ยแล้วก็ NRF เนี่ยเป็นกลุ่มอาหาร นะครับ ถ้าเป็น pharmacy เราก็จะเห็นธุรกิจอย่างอินเตอร์ฟาร์มาไทยยูเนียนก็ไปจอยเวนเจอร์ด้วย เพื่อจะพัฒนา Product ใหม่ๆนะครับ สินค้าใหม่ๆ ที่จะเน้นการ รวมพลังกันระหว่างอาหารทะเลนะฮะกับส่วนที่เป็น ในเรื่องของ pharmacy ทำยังไงให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มนะเราเห็นตัวไทยยูเนียนเองก็ยังไปลงทุนใน RBF ตั้ง 10% นะครับเรื่องนี้ก็ใครติดตาม ดูในวงการเนี่ยท่านก็จะเห็นข่าวที่มีการประกาศข่าวเอลซิดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ทุกวันเลยที่มีการซื้อขายนะครับ